รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มหาวิทยาลัยท้าฝัน
วัดพระธาตุบางพวนจังหวัดหนองคาย มีพระธาตุบางพวนอันเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองหนองคายมาช้านาน ตัวองค์พระธาตุเดิมเป็นเจดีย์สร้างด้วยอิฐเผา มีรูปทรงแบบสถาปัตยกรรมท้องถิ่น วัดพระธาตุบางพวนยังนับเป็นที่เดียวในโลกที่รักษาสัตตมหาสถาน อันเป็นโบราณสถานที่จำลองสถานที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธองค์ หลังจากตรัสรู้แล้ว 7 แห่ง นี่คือที่มาของโครงการสานศิลป์ถิ่นโขง ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ได้นำอาจารย์และนักศึกษาลงพื้นที่ เพื่อนำความรู้ที่ได้จากในห้องเรียน มาใช้กับการปฏิบัติงานจริง ทนุบำรุงจัดวางผังวัดพระธาตุบางพวนครับ
โครงการสานศิลป์ในถิ่นโขงนะครับเป็นแนวคิดของการบูรณาการภารกิจในเรื่องของการเรียนการสอนการวิจัยการบริการวิชาการการทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความต้องการของเจ้าอาวาสวัดพระธาตุบางพวนเนี่ยท่านมีความประสงค์ที่จะให้เราคณะสถาปัตย์เนี่ยนะครับมีการบูรณาการการเรียนรู้นะครับโดยการที่ทำผังวัดนะครับดังนั้นจึงเชิญคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวนะครับเข้ามาร่วมนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันในส่วนที่เป็นของกรมศิลปากรเนี่ยซึ่งเป็นโบราณสถานเก่าเนี่ยเราก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งแต่ในการที่เราจะสร้าง อาคารใหม่หรือสถาปัตยกรรมใหม่เนี่ยเราต้องการให้สถาปัตยกรรมเนี่ยมีความกลมกลืนกันสอดคล้องกันนะครับ
โครงการที่เกิดขึ้นมานี่ก็ให้เกิดผลดีทางด้านการศึกษา และโดยเฉพาะนักศึกษาลาวนี่พวกเฮานี่ถือว่า ได้เป็นบทเรียน ในชีวิตที่เป็นนักศึกษาใกล้ชิดกับชุมชน ใกล้ชิดกับสถานที่ตัวจริง
สนับสนุนความรู้โดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีชั้นนำด้านการผลิตบัณฑิตมืออาชีพ